บอกได้คำเดียวว่าสั่น โอ้สั่นสั่นสั่นสวัสดีคนดูสามสิบคนนะครับที่เข้ามา พูดเลยว่าสั่นดูเสียงผมก็รู้นะครับเพื่อนๆแบบ เออถ้าแบบ ผมไม่ได้ผมไม่ได้สาย stream เห็นหน้านะครับ แต่รู้ตอนนี้คือสั่นมากนะ เอามา เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเริ่มที่กด <coughs> กดไอ้นี่ก่อนนะเพื่อนๆ โอ้สั่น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 ปากสั่น <coughs> อ่ะเอาเอาเอาสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์หนึ่ง เอาติดเลยนะ อ่ะโอเค สองติดสองนะ ล้มเหลวหนึ่ง ล้มเหลวสามครั้งนะเพื่อนๆ โอ้ติดอีกนะ เชี่ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยสั่น โอ้โหติดแบบอะไรนักหนา มึงอย่าไปแต่งเงานะ อ่าล้มเหลวหนึ่ง ติดล้มเหลวสอง ล้มเหลวสามไปครับเพื่อนๆ มาครับ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ โอ้สั่นว่ะเพื่อน สั่นว่ะ เดี๋ยวผมลุ้นๆอยู่นะ อุปกรณ์ เลเวลแปดว่ะ แตกว่ะเพื่อนๆ คลิกแรกไปแล้วนะเพื่อนๆ ใจสั่น พี่เพื่อนๆ คลิกแรกแตกละ โอ้ย นะสนสุดสั่นสู้ผมกดดะอย่างเดียวนะจังหวะเนี้ย ผมบอกเลย อัพดาวการ์ดนะครับ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห อัพดาวกราฟก็แตก เอาสิ เอาสิ จังหวะนี้ต้องกดคลิกนี้นะครับ ถ้าคลิกนี้ติดมีโอกาสลุ้นเงาสิบนะครับเพื่อนๆ ถ้าคลิกนี้ติดผมเบิ้ลเงา นะ เพื่อนๆ ถ้าคลิกนี้ติดผมคลิกต่อไปผมจะกดอีกนะครับ โดยกดเงาเลยนะครับ แต่ไม่ได้เบิ้ลต่อเนื่องนะ แต่ต่อเลยนะ <laughs> เสียงเหมือนแพ้ เค บี เอ็ม เอ้ย หมายครับ เดี๋ยวมันกดกันยังไงอ่ะ ปีน กดหน้าเงาแล้วก็กดใช่ปะ ปึ๊บ <coughs> ไป สำเร็จครับ เงาเก้าติดแล้วนะเพื่อนๆ เว้ย เงาเก้าเว้ย เชี่ย โอ้โห สูตรไต่เถาวัลย์ว่ะ ไต่เถาวัลย์ก็มาว่ะ ไอ้เหี้ย แต่แตกไปคลิกนึง อู้ ใจสั่นเว้ย ใจสั่นเว้ย ไงนะครับเพื่อนๆ <coughs> เหลือแค่คลิกนี้นะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง <coughs> เมื่อกี้แนวหนึ่งนะ มาแนวหนึ่งเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ สวัสดีคนดู สี่สิบเจ็ด คนนะครับ เข้ามาทันตอนจะกดเงาพอดีนะครับ คอนเทนต์อื่นจบไปแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือคอนเทนต์เงา คอนเทนต์สุดท้ายนะครับ โอ้ย ตื่นเต้น ก็ <coughs> โอกาสสำเร็จก็ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ แล้วก็แค่นั้นนะครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเงาเก้าติดไปแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสูตรไต่เถาวัลย์นะครับ เมื่อกี้ใช้ได้นะ แต่ตอนนั้นมัน หกสิบ เปอร์นะครับ ตอนนี้แค่ สี่สิบห้า เปอร์นะครับ เรามาดูกันว่าผมจะจบเงาสิบได้ในวันนี้เลยไหมนะครับ ขอแค่นั้นนะครับ ส่วนคอนเทนต์อื่นที่มันไม่ติด ขอให้มันมาลบดวงกับอันนี้นะครับ <coughs> มา กดยาม่วงก่อนนะ มาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ เอ้ย ยาม่วงตายแล้ว นี่คือไม่ติดแล้วนะ คืนชีพที่เดิม มาครับ เพิ่มเลือดเต็มๆนะครับ มาลุ้นไปด้วยกันนะครับ เพื่อนทั้งหมด สี่สิบเก้า คนนะครับ สี่สิบแปด คนที่ยังที่เข้ามาดูในนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาไปกดไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าจะอยู่หรือจะไปนะครับ ถ้าไปก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าวันนี้โอเคนะครับ เพราะว่ามันจะได้อัตรานะครับ ส่วนคลิกหน้าเราจะได้เปอร์เซ็นต์ที่กดได้ง่ายขึ้นนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวโอเคเราไปเลยนะครับ ไป ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ เงาสิบครับ เพื่อนๆเงาสิบเฮียเงาสิบเฮียเงาสิบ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 โอ้ยเฮียโคตรดีใจ โอ้โห สูตรไทยเถาวัลย์นะเพื่อนๆสองคลิกติดสองคลิกเลยนะเชี่ยสวัสดีขอบคุณคนดูสี่สิบ สี่สิบ เดี๋ยวผมขอพิมพ์ก่อนนะเพื่อนๆ โอ้โหหัวใจเต้นแรงมากครับเพื่อนๆ เดี๋ยวคอมเมนต์ไม่ขึ้นแน่เลย เฮีย โอ้ย ขอบคุณมากครับคุณเบนซ์ครับ ลงไงวะเนี่ยเฮียกูลงไม่ถูกเลยเนี่ย เฮีย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไต่เถาวัลย์ปึ๊บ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  สำเร็จนะครับเพื่อนๆเถาวัลย์ เถาวัลย์นี่มันได้ทุกอันทุกรอบจริงๆนะเถาวัลย์เนี่ย เถาวัลย์นี่มันใช้งานได้เว้ย เพื่อนๆผมไม่ไม่ต้องไปอวยพรกิวนะเพื่อนๆเถาวัลย์นะเงาเก้าเงาสิบติดหมดนะกดไส้ในก็ติดนะ หวานเจี๊ยบ